ลุงอาก็กำลังจะปีน เอาลูกไลนะคะ ไปให้เด็กๆกิน
เดี๋ยวให้กินหน่อย
อ๋อนี่ลุงอากำลังเอาลูกไลขึ้นมาให้ลูกปลาข้างบนกินนะคะ แกปีนของแกอย่างนี้ทุกวัน เฮ้ย
ลูกปลามันเยอะ
อันนั้นอันนี้เป็น
อ่าปลาหูช้างสีขาว
เอ่อที่จะแบ่งจากข้างล่างมาครึ่งหนึ่งนะคะ
เออใช่ นี่คือบ่อ
นี่ส่วนบ่อนี้
กันนกกระยาง
อา อ่าเปิด
กันนกกระยาง
อันนี้สาหร่ายสาหร่ายฉัดนี่ โหยงอกเยอะมากเลย
บ่อปลาทองปลากัดทองปลากัดรวม ลูกปลา
ส่วนอันนี้
ลูกปลากัดทอง นี่ก็ปลากัดรวม
หนูเกลี่ยช้าๆสิ อันนี้พวกดราก้อนเนี่ย
พวก double double tail เนี่ยหลายสี
ดับเบิล
เดี๋ยวดูตัวสวยๆนี่เห็นไหมสวยๆสีแปลกๆสีแปลกๆหลายสี
อืม เออเป็นแบบนี้
สีแปลกๆนี่ก็น้ำเงิน blue metallic นี่ blue metallic blue metallic นั่นพวกนี้ เทาสีเทา
อ่าเทาเขียวน้ำเงิน
เทาเขียวน้ำเงิน
นี่นี่มันก็โตแล้วนี่พูดถึงอ่ะเอาขึ้นมาได้
โตมาแล้ว อันนี้ดำ ดำ
อัน
อันนี้ดำมองไม่เห็น
มองไม่เห็นดำ
มองไม่เห็นสีดำ ลูกปลาดำ
นี่อีกบ่อ
อันนี้ก็ขาว อันนี้เป็นขาว เป็นพวก red dragon พวกอะไรเนี่ย red dragon เออ
นี่นี่นี่อีกนี้อีกถังนึงไง ลูกลายหมดแล้ว
อันนี้โอเปก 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 โอเปก นี่โอเปก
อืม
เนี่ย นี่โอเปก โอเปก อันนี้ลูกปลาเพราะเองลูกปลาปลาป่า ตัวปลาป่า อันนี้ก็ นี่ก็ปลากัดทอง ปลานี่ลูกปลา double tail หลายสี double tail หลายสี
เออน้ำเงินเขียว
เป็นเป็นแฟนซี เป็นแฟนซีเป็นด่างๆเดี๋ยวโตขึ้นจะด่างอันนี้
โอ้โหนะคะ วันนี้ก็แอบพามาดูมุมลับๆนะคะ ข้างบนลูกค้าหลายคนเห็นว่าลุงอาปีนขึ้นไปทำอะไรนะคะ
เดี๋ยวลง
เสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ต้องปิดฝานะคะ หาอะไรปิดให้หมดเพราะว่ากันนกนะคะ มันกินทีมันกินกับหมดคอก แต่หนูคงไม่ปีนลงตามนะ